กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้ซ่อมแซมนะคะ ได้ซ่อมแซมกรงอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีลมพัดมานะคะทำให้ ผ้ายางนะคะผ้ายางค่ะ หลุดออกนะคะ ก็ให้ช่างมาทำให้นะคะ แล้วก็เอาตัว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอาตัวที่เป็น พรมนะคะ เป็นพรมนะคะมาติดตรงผนังนะคะ เพื่อที่จะได้ดูดีขึ้นมาบ้างอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เด็กๆก็ ตื่นตระหนกตกกระจายอีกแล้วนะคะ อยู่รวมกันเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะคะ กลัวช่างนะคะ กลัวช่างค่ะ ค่ะก็นี่แหละค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ลงคลิปของน้องส้มไปนะคะ น้องส้มนี้ พ่อพ่อแม่แม่คิดว่าจะให้ชื่ออะไรดีคะ เม้นมาได้นะคะ เม้นมาได้นะคะ น้องส้มจะเล่นกับเพื่อนๆอยู่ที่ท้ายคลิปนะคะ เขาจะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ แต่ว่าเขาตัวเล็กนะคะ เขาตัวเล็กเพราะว่า ดูแล้วคุณหมอบอกว่าน่าจะ3 เดือนนะคะ ก็เลยคิดว่านะคะ คิดว่าจะเท่ากันกับน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยอาจจะห่างตรงที่วันนะคะ อาจจะห่างวันนะคะ เพราะว่าตอนที่เอาน้องไปนะคะ ไปรักษาตาไปตรวจสุขภาพนะคะ น้องผอมก็คือกระดูกโผล่มาตรงสันข้างสันหลังเลยนะคะโผล่ตรงสันหลังเลยนะคะ เพราะเขาไม่ได้กินนะคะ เขาอยู่กับเจ้าของเก่าเขาไม่ได้กินนะคะ ผู้ช่วยเลยบอกว่าให้น้องได้กินอาหารเยอะๆกว่านี้นะคะ กว่านี้ค่ะ ทีนี้ก็เหมือนอย่างที่แม่น้อยได้เล่านะคะ คือเอาน้องมาเพื่อที่จะรักษานะคะ เอาน้องมาเพื่อที่จะรักษานะคะ เพราะว่า ไปเห็นนะคะ ไปเห็นในสภาพที่น้องผอมนะคะ แล้วก็ตาของน้องอักเสบนะคะ ตาเจ็บน้ำตาไหลออกมานะคะ ก็เลยขอเข้ามารักษานะ พอขอเข้ามารักษาแล้วด้วยความที่เราแบบว่า รักษาป้อนยาแล้วผูกพันนะคะ แล้วทีนี้ ผูกพันแล้วทำให้เราสงสารน้องนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องกลับไปที่เดิมอีกครั้งนะคะ น้องก็จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีเพื่อนนะคะ ไม่มีเพื่อนก็จะร้องแง้วแง้วอย่างนี้นะคะ ไม่มีเพื่อนด้วยความที่ เห็นแบบนั้นเขาแล้วเจ้าของเขาก็ไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงด้วยนะคะไม่มีอาหารดีๆให้น้องกินนะคะ ก็คงจะต้องผอมเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ แม่น้อยก็เลยตัดสินใจขอน้องนะคะ ขอน้องมาไว้กับแม่น้อยนะคะ แล้วเขาก็ติดเพื่อนแล้วเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ที่ได้เล่นกับน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยแบบ ถึงน้องแมวที่บ้านเยอะแล้วนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เห็นแล้วสงสารปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องขอน้องส้มเนี่ยค่ะ จากเจ้าของเดิมเขานะคะ มาไว้ที่บ้าน กับแม่น้อยเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ความเป็นไปมาของน้องส้มนะคะ แต่ตอนแรกๆเอามานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่กล้าลงคลิปนะคะ เอาไปหาหมอก็ไม่กล้าลงคลิปนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะต้องรักษาแล้วจะต้องเอากลับคืนไปให้กับเจ้าของเดิมนะคะ แต่พอมาอยู่กับเราแล้วผูกพันเราก็เลย ตัดสินใจขอน้องมาเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แม่น้อยก็ได้ลงคลิปขอความเมตตานะคะ เพื่อที่จะให้น้องส้มนะคะ ได้รับวัคซีนเข็มแรกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีท่านใดช่วยมานะคะ ได้โปรดช่วยน้องส้มให้ชื่อว่าน้องบุญเพิ่มแล้วกันนะคะ ให้น้องบุญเพิ่มได้ หรือว่าชื่ออะไรดีคะ ให้น้องได้รับการรักษาด้วยนะคะ ได้โปรดเมตตาน้องด้วยค่ะ ได้รับวัคซีนค่ะ อยากให้น้องได้รับวัคซีนเข็มแรกนะคะ ได้โปรดเมตตาน้องด้วยนะคะ แม่น้อยก็เนี่ยแหละค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องมาขอพ่อแม่ FC นะคะ ก็เกรงใจที่สุดเลยค่ะ เกรงใจมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเอา น้องมาไว้นะคะ ได้โปรดเมตตาน้องด้วยนะคะ น้องจะได้ไปรับวัคซีนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เล่นหยอกล้อกันกับน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ เห็นแล้วมีความสุขมากนะคะ แม่น้อยก็นั่งดูเฝ้าดูนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ